กราบเรียนประธานวุฒิสภาและสมาชิกวุฒิสภาที่เคารพ กระผมนายบุญชอบสะสมทรัพย์รองประธานคณะกรรมาธิการการสาธารณสุขวุฒิสภา ขอรายงานผลการพิจารณาศึกษาร่างพระราชบัญญัติบริหารจัดการเพื่ออากาศสะอาดพ.ศ.ตามข้อบังคับการประชุม วุฒิสภาพ.ศ. 2562 ข้อ 119 ต่อที่ประชุมวุฒิสภา ซึ่งคณะกรรมาธิการการสาธารณสุขวุฒิสภาได้ดำเนินการพิจารณาศึกษา ร่างพระราชบัญญัติการ บริหารจัดการเพื่ออากาศสะอาดพ.ศ.เสร็จเรียบร้อยแล้วโดยคณะกรรมาธิการได้มีข้อสังเกตและข้อเสนอแนะต่อร่างพระราชบัญญัติดังกล่าวดังนี้ ข้อ 1 สิทธิประโยชน์ ด้านการรักษาพยาบาลของประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากมลพิษทางอากาศ ตามที่ร่างพระราชบัญญัติบริหารจัดการเพื่ออากาศสะอาด ได้มีการกำหนดนิยามคำว่ากลุ่มเปราะบางไว้ในมาตรา 4 และมาตรา 7 ระบุไว้ว่ากลุ่มเปราะบางนั้นมีสิทธิ์ได้รับการตรวจสุขภาพที่เหมาะสมกับโรคอาการของโรคหรือความเสี่ยง ที่เกิดจากมลพิษทางอากาศ การเฝ้าระวังและรักษาพยาบาลจากโรงพยาบาลของรัฐหรือสถานพยาบาลที่มีมาตรฐานไม่ต่ำกว่าโรงพยาบาลซึ่งรัฐจัดให้โดยไม่ เสียค่าใช้จ่ายเพื่อการเฝ้าระวังแนวโน้มที่อาจเกิดขึ้นอันมีสาเหตุมาจากมลพิษทางอากาศเพื่อให้ประชาชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มเปราะบางเข้าถึงสิทธิประโยชน์โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายอย่างแท้จริง จึงมีข้อสังเกตและข้อเสนอแนะดังนี้ข้อ 1.1 การคุ้มครองสิทธิประโยชน์ด้านการรักษาพยาบาลของกลุ่มเปราะบางร่างพระราชบัญญัติบริหาร จัดการเพื่ออากาศสะอาดพ.ศ.ควรกำหนดกลไกที่เชื่อมโยงโดยตรงกับสิทธิประโยชน์ด้านการรักษาพยาบาลภายใต้ระบบประกันสุขภาพแห่งชาติระบบประกันสังคมระบบสวัสดิการข้าราชการและระบบสวัสดิการรักษาพยาบาลอื่นๆของรัฐเพื่อให้กลุ่มเปราะบาง โดยเฉพาะเด็กผู้สูงอายุผู้ป่วยโรคเรื้อรังที่ได้รับการคุ้มครอง ที่เหมาะสมทั้งด้านการป้องกันการตรวจคัดกรองการเข้าถึงการรักษาพยาบาลโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม ดังนั้นจึงควรมีการแก้ เพิ่มเติมกฎระเบียบที่เกี่ยวข้องรวมถึงพระราชบัญญัติหลักประกันสุขภาพแห่งชาติพ.ศ.
2545 เพื่อให้มีการกำหนดสิทธิประโยชน์ เฉพาะให้กับกลุ่มเปราะบางที่ได้รับผล จาก กระทบจากมลพิษทางอากาศเพื่อให้เกิดความเชื่อมโยงการคุ้มครองที่เป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้น 1.2 การคุ้มครองสิทธิประโยชน์ด้านการรักษาพยาบาลของกลุ่มแรงงานและบุคคลที่ประกอบอาชีพในพื้นที่เสี่ยงเนื่องจากมลพิษทางอากาศเป็นสาเหตุสำคัญที่ก่อให้เกิดโรคจากการประกอบอาชีพและโรคจากสิ่งแวดล้อม อันส่งผลกระทบต่อสุขภาพและคุณภาพชีวิตของผู้ประกอบอาชีพในพื้นที่เสี่ยงที่จัดได้ว่าเป็นกลุ่มเปราะบางตามนิยามในมาตรา 4 ด้วยดังนั้นร่างพระราชบัญญัติบริหารจัดการเพื่ออากาศสะอาดพ.ศ. ควรกำหนดกลไกที่เชื่อมโยง โดยตรงกับพระราชบัญญัติการควบคุมโรคจากการประกอบอาชีพและโรคจากสิ่งแวดล้อม พ.ศ. 2562 โดยครอบคลุมถึงสิทธิประโยชน์การตรวจสุขภาพ ตามความเสี่ยงจากมลพิษทางอากาศสิทธิในการเข้าถึงการรักษาและการเยียวยา รวมทั้งมาตรการคุ้มครองแรงงานที่ทำงานในพื้นที่เสี่ยงโดยตรงเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดผลกระทบต่อสุขภาพและอาชีพของบุคคลดังกล่าว ข้อ 2 การแจ้งเตือนความเสี่ยงของประชากรกลุ่มเปราะบางตาม ร่างพระราชบัญญัติบริหารจัดการเพื่ออากาศสะอาดพ.ศ. ที่มีการกำหนดไว้ในหมวด 3 มาตรา 32 ให้มีเครื่องมือและกลไกการบริหารจัดการเพื่ออากาศสะอาดเป็นดัชนีคุณภาพอากาศ 2 ประเภทได้แก่ ในวงเล็บ 3 ดัชนีคุณภาพอากาศ และวงเล็บ 4 ดัชนีคุณภาพอากาศเพื่อสุขภาพโดยดัชนีคุณภาพอากาศเพื่อสุขภาพนั้นเป็นมาตรฐานที่ใช้ในหลายประเทศเพื่อให้กลุ่มเปราะบางได้รับการแจ้งเตือนความเสี่ยงที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น โดยมีการติดตาม สารมลพิษต่างๆหลายชนิดไปพร้อมกันแต่ จำเป็นต้องอาศัยการพัฒนาดัชนีโดยใช้ข้อมูลเฉพาะในแต่ละพื้นที่ดังนั้นร่างพระราชบัญญัติการบริหารจัดการเพื่ออากาศสะอาดพ.ศ. ควรกำหนดให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง มีการกำหนดแนวทางและแผนการดำเนินงานที่ชัดเจนเพื่อให้ประชาชนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเกิดความเข้าใจและลดความสับสนในการใช้ดัชนีคุณภาพอากาศทั้งสองประเภท และ มีการกำหนดระยะเวลาที่ชัดเจนในการพัฒนาดัชนีคุณภาพอากาศเพื่อสุขภาพให้ครอบคลุมพื้นที่ที่มีความเสี่ยงสูง ข้อ 3 การใช้เงินกองทุนอากาศสะอาดเพื่อการดูแลสุขภาพ ของประชาชนตามที่ร่างพระราชบัญญัติบริหารจัดการเพื่ออากาศสะอาดพ.ศ.
มีการกำหนดให้จัดตั้งกองทุนอากาศสะอาดไว้ในหมวด 6/1 และกำหนด การใช้จ่ายเงินกองทุนไว้ในมาตรา 69/35 ซึ่งไม่ได้มีการกำหนดเรื่องการดูแลสุขภาพของประชาชนไว้โดยตรงแต่มีการกำหนดในลักษณะโดยอ้อมเช่น การช่วยเหลือสนับสนุนหน่วยงานของรัฐในการดำเนินการ ในสถานการณ์ฉุกเฉินหรือการชดเชยเยียวยาความเสียหายเบื้องต้นเท่านั้น ดังนั้นเพื่อ ให้ครอบคลุมการดูแลสุขภาพของประชาชนโดยตรงเฉพาะกลุ่มเปราะบางที่มีผลกระทบสุขภาพ จากมลพิษทางอากาศร่างพระราชบัญญัติบริหารจัดการเพื่ออากาศสะอาดพ.ศ.ควรกำหนดให้มี เงินกองทุนอากาศสะอาดสามารถนำไปใช้ในการดูแลสุขภาพของประชาชนใน พื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากมลพิษทางอากาศด้วย โดยกำหนดแนวทางการใช้เงินกองทุนให้ชัดเจนและประสานกับระบบประกันสุขภาพของรัฐ ที่มีอยู่เพื่อไม่ให้เป็นภาระของเงินกองทุนอากาศสะอาดในขณะเดียวกัน เพื่อให้ประชาชนในพื้นที่ได้รับการดูแลที่เหมาะสมจากการเกิดผลกระทบที่เกิดขึ้นจากมลพิษทางอากาศที่ค้นพบใหม่หรือที่ยังไม่ได้รับการบรรจุไว้ใน ชุดสิทธิประโยชน์ของระบบประกัน สุขภาพของรัฐที่มีอยู่ขณะนั้น ข้อ 4 องค์ประกอบด้านสาธารณสุขของคณะกรรมการระดับจังหวัดตามที่ร่างพระราชบัญญัติ บริหารจัดการเพื่ออากาศสะอาดพ.ศ.กำหนดให้มีคณะกรรมการอากาศสะอาดจังหวัดและ คณะกรรมการอากาศสะอาดกรุงเทพมหานครในหมวด 2 ส่วนที่ 3 โดยกำหนดให้นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเป็นประธานกรรมการและผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นผู้กำกับดูแลและเป็นที่ปรึกษานั้นเป็นนกลไกที่สอดคล้องกับทิศทางการกระจายอำนาจด้านสาธารณสุขที่ถ่ายโอนภารกิจด้านสาธารณสุขให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอย่างไรก็ตามองค์ประกอบของคณะกรรมการดังกล่าวยังขาดความชัดเจน ในการเชื่อมโยงภารกิจด้านสาธารณสุขขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นดังนั้น ร่างพระราชบัญญัติการบริหารจัดการอากาศสะอาดพ.ศ.ควรกำหนดให้ผู้อำนวยการกองสาธารณสุขขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเป็นกรรมการและเลขานุการร่วมของคณะกรรมการอากาศสะอาดจังหวัดและกำหนดให้ผู้อำนวยการสำนัก อนามัยกรุงเทพมหานครเป็นกรรมการและเลขานุการร่วมของคณะกรรมการ อากาศสะอาดกรุงเทพมหานคร คณะกรรมาธิการการสาธารณสุขวุฒิสภา จึงเสนอข้อสังเกตและข้อเสนอแนะร่างพระราชบัญญัติบริหารจัดการเพื่ออากาศสะอาดพ.ศ.
ต่อที่ประชุมวุฒิสภาเพื่อเป็นข้อมูลประกอบการพิจารณาของสมาชิกวุฒิสภาต่อไปขอบพระคุณครับ